บัตรคำสระอามีตัวสะกด กับข้าว กับข้าว ล้างหน้า ล้างหน้า ค่าจ้าง ค่าจ้าง ล้างมือ ล้างมือ ถือชาม ถือชาม ปลาย่าง ปลาย่าง เข้าบ้าน เข้าบ้าน เตาถ่าน เตาถ่าน ย้ายบ้าน ย้ายบ้าน ต่อต้าน ต่อต้าน ถ่านไฟ ถ่านไฟ ถ่านมา ถ่านมา ก้ามปู ก้ามปู ดูป้าย ดูป้าย มือซ้าย มือซ้าย ตาข่าย ตาข่าย พายเรือ พายเรือ ผ้าม่าน ผ้าม่าน